โอเค ต่อมาเรามาดูโจทย์กันนะครับ เป็นโจทย์ของเรื่องอัตราเร็วและความเร็วเนาะ โอเค เดี๋ยวให้น้องๆต้องทำดูก่อน กด pause ดูแล้วเดี๋ยวพี่กลับมาเฉลย โอเคนะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้พี่คิดว่าน้องๆน่าจะทำกันเสร็จแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลย ข้อที่ 5 ชายคนหนึ่งวิ่งออกกำลังกายด้วยอัตราเร็วคงตัว 5 เมตรต่อวินาที เมื่อวิ่งได้ระยะทาง 1,000 เมตร เขารู้สึกเหนื่อยจึงเปลี่ยนเป็นเดินด้วยอัตราเร็วคงตัว 1 เมตรต่อวินาที ในระยะทาง 100 เมตร เขาถามว่าอัตราเร็วเฉลี่ยในการเคลื่อนที่ของชายคนนี้มีค่าเท่าใด อันดับแรกเนี่ยคือเราต้องนึกภาพตามให้ออกก่อนว่า ในโจทย์ข้อนี้เนี่ยมันมีการเคลื่อนที่ 2 ลักษณะ คือการเคลื่อนที่ 5 เมตรต่อวินาทีเป็นระยะทาง 1,000 เมตร กับ เคลื่อนที่ 1 เมตรต่อวินาทีเป็นระยะทางอีก 100 เมตร แล้วก็ถามหาอัตราเร็วเฉลี่ย อัตราเร็วเฉลี่ยนี่หาจากอะไรนะ อัตราเร็วเฉลี่ยคิดจากระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ในหนึ่งเวลาก็คือ s ส่วน t นั่นเอง ถูกไหมก็คือระยะทางทั้งหมดหารด้วยเวลาที่ใช้ทั้งหมด ถูกไหมครับ ตัวอัตราเร็วเฉลี่ยเนี่ย ฉะนั้นเนี่ย ข้อนี้อย่างที่พี่บอกเวลาทำโจทย์ฟิสิกส์ต้องนึกภาพให้ออกก่อน แล้วก็วาดรูปตามก็ได้ เนี่ยชายคนหนึ่งวิ่งออกกำลังกายด้วยอัตราเร็วคงตัว 5 เมตรต่อวินาทีเป็นระยะทาง 1,000 เมตร อ่ะ ก็ดู เนี่ย ปึ๊บ เดี๋ยวนะ นี่ สมมติเขาวิ่ง ช่วงแรกนี่เขาวิ่ง เส้นสีแดงนี่คือช่วงที่เขาวิ่ง เป็นระยะทาง 1,000 เมตร ด้วยอัตราเร็วคงตัว 5 เมตรต่อวินาที อ่ะ เสร็จแล้ว แล้วไงต่อ พอเขารู้สึกเหนื่อยเนี่ย เขาจึงเปลี่ยนเป็นเดินด้วยอัตราเร็วคงตัว 1 เมตรต่อวินาทีเป็นระยะทาง 100 เมตร อ่ะ นี่ เดินต่อปุ๊บ 1 เมตรต่อวินาทีเป็นระยะทางอีก 100 เมตร นี่ลักษณะนี้ นี่คือ แผนภาพการเดินทางของเขา ก็คือช่วงแรกเนี่ยเขาวิ่งด้วยความเร็ว 5 เมตรต่อวินาทีก่อน วิ่งไปเป็น 1,000 เมตร ปุ๊บ รู้สึกเหนื่อย ก็เหลือปรับเป็นเดินด้วยอัตราเร็ว 1 เมตรต่อวินาที ไปอีก 100 เมตร แล้วก็ถามว่า อัตราเร็วเฉลี่ยในการเคลื่อนที่นี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ซึ่งจากสูตรอัตราเร็วเฉลี่ย คิดจากระยะทางทั้งหมด หารด้วยเวลาทั้งหมด ถูกไหมครับ ฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องรู้ก่อนว่าระยะทางทั้งหมดตรงนี้ที่เขาเคลื่อนที่เนี่ยเท่าไหร่ ซึ่งเราก็สามารถหาได้อยู่แล้ว ก็คือเอา 1,000 มาบวกกับ 100 เลยถูกไหม เนี่ยระยะเนี้ยก็คือ 1,100 เมตรถูกไหมครับ นี่ อันนี้คือระยะทางทั้งหมด ทั้งหมดพี่ใช้ตัว t ห้อยอย่างนี้เนาะแทน total ก็คือทั้งหมด คราวนี้ปัญหาคือว่าเราต้องหาให้ได้ว่าเวลาที่เขาใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งหมดเนี้ยเท่าไหร่ ซึ่งโจทย์ไม่ได้กำหนดมา แต่โจทย์บอกเรามาทางอ้อม ให้เรานึกภาพก่อน คำว่าเนี่ยคือตรงเนี้ยดูแต่ละช่วงย่อยดูช่วงสีแดงก่อน เขาบอกเขาวิ่ง ด้วยความเร็ว 5 เมตรต่อวินาที เป็นระยะทาง 1,000 เมตร เราสามารถหาเวลาได้ไหม ได้ จากสูตรอัตราเร็ว v เท่ากับ s ส่วน t ถูกไหมครับ ถ้าเราอยากรู้เวลา เราก็แทนค่าลงไป อัตราเร็วเป็น 5 ระยะทางที่ใช้คือ 1,000 ฉะนั้นเวลาในช่วงแรกเนี่ย พี่ใช้คำว่า t 1แล้วกันเนาะ เวลาในช่วงแรกก็เท่ากับ 1,000 หาร 5 ถูกไหมครับ ก็คือเท่าไหร่นั่นเอง 1,000 หาร 5 ก็คือ 200 ถูกไหม นี่คือเวลาในช่วงแรก ดังนั้นในช่วงเนี้ยใช้เวลาในการเคลื่อนที่200 วินาทีด้วย คราวนี้มาดูในช่วงที่ 2 ช่วงสีฟ้า จากสูตรเดิม v เท่ากับ s ส่วน t เราจะหาเวลาก็แทนค่า v อัตราเร็วที่เขาใช้คือ 1 เมตรต่อวินาที s คือ 100 เมตร หารกับเวลา พี่ก็ย้ายฝั่งไป เพราะฉะนั้นเวลาก็เท่ากับ 100 วินาที ฉะนั้นช่วงนี้ก็ใช้เวลาเคลื่อนที่ 100 วินาที สรุปง่ายๆ เอามาวาดใหม่ สรุปว่าการเดินทางครั้งนี้ของเขาเนี่ยก็คือการเดินทางที่ เดินทางเป็นระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่ มองเป็นภาพรวม ระยะทางทั้งหมดจากที่เราหามาเมื่อกี้ 1,100 เมตร ถูกไหมครับ เนี่ยมองเป็นภาพรวมแล้ว เพราะเราจะหาค่าอัตราเร็วเฉลี่ย แล้วก็คือมองเป็นระยะทางทั้งหมด หารด้วยเวลาทั้งหมด 1,100 เมตร หารด้วย เวลาที่เขาใช้ทั้งหมด ช่วงแรกเนี่ยใช้เวลาไป 200 วิ จากการคำนวณ v เท่ากับ s ส่วน t ในช่วงแรก ช่วงที่ 2 ใช้เวลา 100 วิ จากการคำนวณ v เท่ากับ s ส่วน t ในช่วงที่ 2 ฉะนั้นเวลาทั้งหมดที่เขาใช้ก็คือ 200 บวกกับ 100 ก็คือ 300 วินาที ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น อัตราเร็วเฉลี่ยเท่ากับ ระยะทางทั้งหมดหารเวลาทั้งหมดใช่ไหมก็คือ 1,100 หารด้วย 300 นั่นเอง ดูหน่วยด้วยนะ หน่วยที่เอามาแทนตรงนี้หน่วยเมตร ตรงนี้หน่วยวิ ฉะนั้นหน่วยความเร็วที่หน่วยอัตราเร็วเฉลี่ยที่ได้ออกมาต้องเป็นหน่วยเมตรต่อวินาที แล้วก็คิดเลขออกมา ก็ตอบ 11/3 นั่นเอง หรือ3เศษ2ส่วน3ก็คือประมาณ 3.67 เมตรต่อวินาที นั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นค่าอัตราเร็วเฉลี่ย เห็นไหมอัตราเร็วเฉลี่ยเนี่ยมันเหมือนเป็น <coughs> ขอโทษครับ ก็อัตราเร็วเฉลี่ยเนี่ยมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัวแทน หรือเป็นภาพรวม รวมๆแล้วว่า เฮ้ย ในการเดินเดินวิ่งวิ่งของเขาในครั้งนี้ออกกำลังกายครั้งนี้ รวมๆแล้วอ่ะเขา ออกกำลังกายด้วยอัตราเร็ว 3.67 เมตรต่อวินาที แต่จริงๆแล้วเนี่ยทั้งที่ เขาไม่ได้วิ่งด้วยอัตราเร็ว 3.67 แต่เขาวิ่งด้วยอัตราเร็ว 5 กับอัตราเร็ว 1 เห็นปะพวกเนี้ยมันเหมือนเป็นขณะใดๆสมมติพี่จิ้มตรงเนี้ย ตรงนี้เขาก็วิ่งด้วยความอัตราเร็ว 5 เมตรต่อวินาที จิ้มตรงนี้ ตรงนี้เขาก็วิ่งด้วยอัตราเร็ว 1 เมตรต่อวินาที อีพวกเนี้ยคืออัตราเร็วขณะ 1 แต่ถ้ามองภาพรวมมันก็คืออัตราเร็วเฉลี่ยแบบที่เราคิดออกมา ก็คิดจากระยะทางภาพรวมหารเวลาทั้งหมด แค่นี้เอง อันนี้คือหลักการคิด ของเรื่องอัตราเร็วเฉลี่ย โอเคนะครับ จบไป
เดี๋ยวนี้สบายแล้วนะคะ มีความรู้นั่งดูที่บ้าน มีความรู้ทั้ง playlist และแอปให้โหลด
แล้วสามล่ะ อันนี้ก่อนเลย สามกำลังส่งได้แล้วแน่นอน
ไอติมก็อร่อย
แค่สามตรงนี้ละ มา เขียนไหม